คลิปไหนคลิปเมื่อวานนั่นหน่อย
เออ วันที่เท่าไหร่วะ3 เดือน 3วันนี้มาเล่นสนามที่รถไม่ช้ำเฮ้ยตีลังกาเดี๋ยวมาตรงนี้รถไม่ช้ำมาใกล้ๆไม่ช้ำไม่ช้ำ
ได้ตีขึ้นเหรอ
เออถอยหลังก่อนเดี๋ยวเอา ถอยหลังก่อน
ปล่อยแล้ว
เอา เออไม่ช้ำไม่ช้ำ ต้องอย่างนี้สิ นี่สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยครับ ของมันแรง เออ โหดชิบหายไอ้บ้านี่